วันนี้เราจะพาสาวๆมาสังเกตอาการของหนุ่มๆ ถ้าตรงหมดทุกข้อก็มั่นใจไปเลยว่าเขาแอบชอบคุณอยู่แน่นอน สายตา
ก็มีนะคะ
จูบแค่ไหน จูบแบบสวยงาม
สวยงามโรแมนติก
ไม่ก็ต้องถาม
รอยยิ้ม
นี่เล่นละครอยู่
ทำไมเอาเจ้าทำหน้าอย่างนั้น
ได้ไหมเนี่ยกุยกุย ได้ไหมเนี่ยกุยกุย
การแสดงออก
สวัสดีค่ะทุกคนเบลล่าค่ะ
โอ้โห ทำไมแฟนคลับเบลล่ากรี๊ดดังเลยโอ้โห
จ่ายตังไป
กรี๊ดดังจริงๆนะฮะเบลล่าสวยไหมจ๊ะ สวยจริง
ๆนี่เขาชื่อว่าแก๊งกรีดค่ะ
เอาแก๊งกรี๊ดเหรอฮะอ๋อเหรอ
เน้นเน้นเสียงเน้นเสียง
เอาเน้นเสียงเน้นพลังเสียง
ค่ะ
เกินแม่ภูฏานของข้า
ได้เป็นธรรมชาติ
มากจ้ะ มากจ้ะ มากสุดๆจ้ะ
รักเหลือเกิน
พยายามอยู่รอบ
ข้าเห็น เอ่อกินกันเมื่อครู่เนี่ยแหมมีทั้งมีทั้งปลามีทั้งปลาทอด มีทั้งพริก
ถึงเนื้อถึงตัว
ไม่ได้เห็นหรอก คนไม่มีเลยเอาเจ้าดูสิ นี่นึงแล้ว
ชอบทำอะไรเหมือนคุณ
เอาคนจริงค่ะ
ยัดเข้าไปลึกๆสิเฮ้
โอเคขอบคุณนะคะ
ยกเฉยๆครับผม
เราเปลี่ยนไปเรียนอย่างอื่นได้ไหม
น่าจะเป็นดาราสอนจริงแล้วเนี่ย โอเคน้อง
น้ำตาล เป็นห่วงเป็นใย
เดี๋ยวเชิญเบลล่าและพี่ป๊อป ทีหนึ่งพี่ป๊อป
อันนี้ดิ
อะไร
ก็ยังไม่ได้กินเลย
ลุกแล้ว
ไม่กินเหรอ
แม่พูดบ่อย
อะไรอ่ะ
มด มดอุ้ย
คนไหนที่เห็นสัญญาณบ่งบอกชี้ชัดครบทั้งแปดข้อนี้ฟันธงได้เลยไม่มีวืดแน่นอนเขากำลังแอบชอบคุณอยู่แน่ๆ
ข้าเป็นคนปากตรงกับใจ
ข้าสิปากตรงกับใจ